เอาละฮะเราจะกลับมาติดตามกันต่อกับเรื่องคุณชานนท์ดอนผีบินครับเรื่องบ้านกะเหรี่ยงฮะประสบการณ์ตรงเหตุการณ์เกิดขึ้นที่หมู่บ้านในจังหวัดเชียงใหม่ครับผ่านมา20กว่าปีละและตอนนี้คุณชานนท์อยู่กับเราในสายเรียบร้อยนะครับสวัสดีครับชานนท์
ครับพี่ป๋องครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับชานนท์ถ้างั้นเล่าเรื่องนี้ให้พี่ฟังหน่อยเหตุการณ์มันต้องบอกทุกท่านว่าย้อนไปนานนานหน่อยนะฮะ20กว่าปี
ครับ
ที่เชียงใหม่นะครับ
ครับ ครับ
เรื่องของบ้านกะเหรี่ยงคืออะไรอ่ะ
ก็ เท้าความเลยนะครับก็ประมาณปี45ครับพี่ป๋อง
ครับ อืม
ปี45ผมเรียนปี 3มหาลัยแห่งหนึ่งในกรุงเทพ
ครับ อืมครับ
สาขาวิชาที่เรียนก็คือ สังคมวิทยาและมนุษยวิทยา
อืม
ก็เกี่ยวกับวัฒนธรรมความเป็นอยู่ของชนเผ่า
ครับ อืม
หลักๆเลยครับ
ครับ
ทีนี้ พอเปิดเทอมได้สัก2 เดือน
อืม
อาจารย์ประจำภาควิชาเนี่ยก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเราไปทัศนศึกษากัน
ครับ
ก็คือจะได้ไปดูของจริงบ้างว่า
อืมอืมอืม
เขาอยู่กันยังไงเป็นอยู่กันยังไง
ครับ อืม
แล้วก็ มาทำงานหลังจากกลับมาแล้วประมาณนี้ครับ
อืม
ก็อาจารย์ก็ติดต่อ ประสานมาทางเชียงใหม่
ครับ
นะครับ ประสานมาทางเชียงใหม่เมื่อสมัยก่อนมันก็โอ้กว่าจะเดินเรื่องครับมันก็
อืมอืม
ใช้เวลา สรุปแล้วได้ ช่วงปลายเดือนกรกฎาคมก็ช่วงนั้น
ครับ อืม
โอ้ถ้าสัก20 ปีที่แล้วมันก็เป็นหน้าฝนแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ก็ได้ ปลายเดือนกรกฎาเดินทางผมจำได้ว่าเดินทาง
อืม
วันพฤหัส
อืม
สมัยก่อนเราชอบเดินทางไปต่างจังหวัดกลางคืนใช่ไหมครับเราจะเดินทางกลางคืนก็
ครับ อืม
เหมารถตู้ไปกัน2 คน
ครับ
ไปก็เพื่อนนักศึกษาแล้วก็อาจารย์ประจำภาควิชาท่านหนึ่งไปด้วย
อืม ครับ
ก็รถตู้2 คันก็เดินทางกะว่าไปถึงเชียงใหม่ก็เช้า
อืม
อย่างเงี้ยครับ
ครับ
เนื่องจากว่าวันแรกที่ไปถึงเชียงใหม่เราไม่ได้วางแผนเรื่องที่พักเลยเพราะว่า
อืม
แผนเราก็คือเที่ยงเราจะออกจากเชียงใหม่ ไปอำเภอแม่แจ่ม
ครับ
คือหมู่บ้านนี้อยู่อำเภอแม่แจ่ม
อืม
เราจะเดินทางช่วงเที่ยงช่วงเช้าพอไปถึงเชียงใหม่แล้วก็ เข้าห้องน้ำในปั๊มเลยครับล้างหน้าแปรงฟัน
อืม ครับ
เสร็จแล้วหาข้าวกิน พอช่วงสายๆเราก็ไปเที่ยว
อืม
ไปไหว้พระไปไหว้นั้นจนถึงเที่ยงกินข้าวเที่ยงอะไรเสร็จ
ครับ อืม ครับ
แล้วก็มารวมตัวกันที่จุดนัด ทีนี้อาจารย์ที่ไปด้วยท่านก็มีเพื่อนอยู่เชียงใหม่คือ
อืม
เพื่อนของอาจารย์เนี่ยจะพาเราไป
ครับ
เพราะว่า มันอยู่บนดอยหมู่บ้านเนี่ยครับ
อืม ครับ
ทีนี้พอได้เวลานัดหมายก็ เปลี่ยนรถครับเพราะว่าเนื่องจากรถตู้เนี่ยไม่สามารถที่จะ
อืมอืม
เดินทางได้
ครับ
เพราะเป็น หมู่บ้านที่
อืม
พูดง่ายว่าอยู่บนดอยแล้วทางไม่ดี เขาก็เลย เหมารถ ปิกอัพ
อืม
เป็นรถโฟร์วีล2 คัน ให้ แล้วให้คนขับรถตู้เขาหาที่พักในเชียงใหม่รอ
อืม อืม
คืนหนึ่ง
ครับ
ก็ออกจากตัวเมืองเชียงใหม่ก็ราวๆเที่ยงกว่าครับ
อืม
ระยะทางที่จะไปหมู่บ้านเนี่ย ประมาณ190 กิโลครับจากตัว้เมืองเชียงใหม่เลย
โอ ครับ
ก็กะว่าก็คงจะ 4 โมงเย็นน่าจะถึงก็คงจะไม่นั่นแต่เอาเข้าจริงๆครับ
อืม
จอดแวะปั๊มครั้งเดียวที่เขตอำเภอแม่แจ่ม
ครับ
แล้วก็เข้าห้องน้ำแล้วก็เดินทางต่อ
อืม
ไปถึงหมู่บ้าน 6:30
ครับ
คือระยะทางจากอำเภอแม่แจ่มไปที่จะขึ้นหมู่บ้านนะครับพี่ป๋อง
อืม อืม
เป็นทางดินทางเลน
ครับ
แล้วฝนตกด้วยครับ
อืมอืมอืม
มันก็เลยเดินทางลำบากมาก
ครับ
เดินทางลำบากมากครับทีนี้พอไปถึง มันก็ตะวันตกดินนะครับเพราะว่าอยู่บนดอย
อืม ครับ
ไปถึงหมู่บ้าน แต่มันก็ยังพอมีแสงอยู่แต่ที่ผมสำรวจคร่าวๆเนี่ย
อืม ครับ
หมู่บ้านนี้มีประมาณ30หลังคาเรือน
อืมครับ
แล้วจุดศูนย์รวมของหมู่บ้านเนี้ย เขาเรียกว่าอาสม
อืม
จะมีพระอยู่รูปหนึ่งไม่ใช่วัดนะครับ
ครับ อืมอืม
เป็นบ้านของชาวบ้านนี่แหละที่เขาถวายที่เขามอบให้พระ ที่มาจากตัวเมืองคือเขาเรียกว่าพระ
อืม
ตามโครงการพระธรรมจาริก
อืมครับ
จะไปอยู่หมู่บ้านละหนึ่งรูป
อืม
ประมาณนี้ครับ
ครับ
พวกผมก็คืออาจารย์เขาประสานไว้เบื้องต้นแล้วล่ะแล้วก็ไปหาท่านแล้วก็ไป กราบเรียนท่านว่าวัตถุประสงค์ที่มาคือ มาเพื่อที่จะศึกษาอะไรประมาณนี้ครับ แล้วท่านก็เลย ให้คนไปเรียก เหมือนผู้ใหญ่บ้านนะครับหรือผู้นำชุมชน
อืม
มาพูดคุยด้วย
ครับ
ว่ามีนักศึกษามา ศึกษาดูงานอะไรประมาณนี้ครับ
อืม
ก็ เสร็จสับ พูดคุยกันอยู่ประมาณก็นานอยู่นะครับ
อืม
นานอยู่ก็ประมาณสักทุ่มกว่าท่านก็เลย จะพาไปที่พัก
อืม
ทีนี้ บ้านเนี้ยหมู่บ้านเนี้ยครับพี่ป๋อง
อืม
คือเขาจะสร้างบ้านตามที่ของเขา
ครับ
แล้วมันจะเหมือนสร้างบนเนินนะครับ
อืมอืม
เพราะมันไม่ใช่พื้นราบ
ครับ
สร้างบนเนินแต่ละหลังแต่ละหลังมันอยู่ห่างกัน บางหลังก็10 เมตร20เมตรอย่างนี้ครับ
อืมอืม
แล้วทีนี้จากอาสมของพระอาจารย์เนี่ย ไปบ้านที่พวกผมจะไปพักเนี่ย
อืม
มันห่างกันอยู่ แล้ว มันสูงขึ้นไปอีก
อืม
มันที่สูงมันสูงขึ้นไปอีกครับท่านก็
ครับ
ให้ เนื่องจากไม่มีไฟฟ้าท่านก็ให้ตะเกียงไป2 อัน
อืม
แล้วก็ไฟฉายท่านก็นำไปเลยครับ นำไป พอ ไปถึงก็ขึ้นไปท่านก็จุดตะเกียงอะไรให้ มันเป็นก็บ้านธรรมดานี่ครับแต่ไม่ใช่บ้านหลังนะครับ
ครับ
ท่านบอกว่าบ้านหลังเนี้ยเป็นบ้านของเป็นที่อยู่ของพระธรรมจาริกลูกก่อน
อืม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 ครับ
ครับ ทีนี้ อาจารย์ที่ ไปกับพวกผมอ่ะ ท่านไม่นอนด้วยท่านมานอนกับพระ ธรรมจาริกแล้วก็เพื่อนอาจารย์ก็มานอนกับพระธรรมจาริก
อืม ครับ อืม
ให้พวกผมเนี่ยที่เป็นนักศึกษาครับ นอนอยู่บ้านหลังนั้น
กี่คน
บ้านหลังนั้นประมาณ15ครับ
15คนที่นอนที่นี่
ครับ
อืม
15ที่บนบ้านมันมีห้องเล็กอีกห้องหนึ่งครับพี่ปอง
ครับอืมครับ
ห้องเล็กเพื่อนผมอีก5 คน
อืม
ไปนอนในห้องเล็กพวกผมนอนข้างนอก
อืม ครับ
ก็สำรวจบ้าน เป็นใต้ถุนโล่งสูงประมาณสัก
อืม
1.50 เมตรครับ
อืม
จากเสาจากพื้นถึงเสาจากพื้นถึงตัวบ้านแล้วก็จะมีห้องน้ำ
ครับ
คือเดินขึ้นไป แล้วก็จะเป็นชาน
อืม
ถัดชานลงไปก็จะเป็นบันไดลงไปห้องน้ำ
ครับ
บ้านจะมีฝาบ้านมีหน้าต่างแต่ไม่มีประตู
อืม
ที่ผมไม่บอกกันนะ
ครับ
นั่นแหละ บ้านก็จะเป็นประมาณนี้
อืม
ก็ ไปสำรวจดูน้ำแล้วโอ้โหน้ำเย็นมาก
อืม
ผมว่าไม่อาบน้ำคืนนี้ก็ไปล้างเท้าล้างหน้าแล้วก็มาวางแผนกันครับว่า
ครับ
พรุ่งนี้ ที่จะไปสำรวจหมู่บ้านเนี่ย
อืม
ให้ไปกลุ่มละประมาณ5 คนเพราะว่า
ครับ
ทางพระอาจารย์เนี่ยจัดเด็กที่เป็นเหมือนไกด์เป็นล่ามให้เรานะครับ
อืม
ไปด้วยเพราะว่าเนื่องจากว่าผู้เฒ่าผู้แก่ สื่อสารภาษาไทยไม่ได้เลย
อืม
ครับก็ตกลงกันว่าไปกลุ่มละ5 คนแล้วกันอย่างนี้ครับ
ครับ
เสร็จสับคุยสเปรย์รักกัน เนื่องจากว่า บนดอยมันดึก สงัดนะพี่ของ
อืม
ติดก็เลยนอนกันประมาณ 3-4 ทุ่มนะครับ
อืม
นอน
ครับ
ผมเป็นคนที่ไม่ชอบนอนตรงกลาง
อืม
คือนอนเรียงกันเหมือนลูกระนาดนะครับ
อืม
เพื่อน5 คนนอนในห้องเล็ก
ครับ
อีก10 คนน่ะ นอนข้างนอก
อืม
นอนเรียงกันเลยครับ
ครับ
ก็มีผ้าห่มคนละผืนแล้วก็
อืมอืมอืม
มีกระเป๋า
ครับ
หมุน ผมนอน คนแรกเลยผมนอนติด
อืม
ทางขึ้นติดบันได
อือฮึ
แต่มันมีฝากั้นอยู่
ครับ
ผมก็เพื่อนก็นอนเรียงกันไป
อืม
ก็หลับปกติครับ
ครับ
ทีนี้ผมตื่นขึ้นมา เนื่องจากว่าผมได้ยินเสียง กระดิ่ง
อืม
เหมือนที่เขาแขวน
ครับ
คอสัตว์เลี้ยงนะครับ
อา
มันดังกิ้งกิ้ง กิ้ง
ครับ
เหมือนมัน มาจากเชิงเขาอะครับ
เออๆๆๆครับ
ผม คือผมตื่นแล้วผมได้ยินเสียงนี้
อืม
แล้วผมก็นอนฟังอยู่แล้วรู้สึกว่าเสียงมันจะมา ที่บ้านหลังนี้
อืมครับ
แล้วมันก็ดังกิ้งกิ้งมาประมาณได้ยินอยู่ประมาณ 2-3 นาที
ครับ
แล้วมันก็ชัดเจนขึ้นมาเรื่อยๆเสียงมันดังขึ้นมาเรื่อยๆ
อืม เออ
ดังขึ้นมาเรื่อยๆดังขึ้นมาเรื่อยๆจนมันมาหยุดอยู่ที่บ้านที่พวกผมนอนอยู่
ครับ
เสียงเงียบครับ
อืม
เสียงกระดิ่งเงียบเลย ทีนี้ พอมันเงียบไปสัก5 ถึง 10 วินะครับ
อืม
ผมได้ยินเสียง คางนะพี่ป๋อง
เสียง เสียงครางใช่ไหมเดี๋ยวนะ
ครับ
ชานนท์เสียงดังพี่ด้วยนะเสียง
ครับ
ชานนท์เบาลงนะโอเค
เสียง ครับเสียงคางกัน
ครับอืมๆ ครับ
อย่างเงี้ย
อืม
เสียงนั้นน่ะพี่ป๋อง
ครับ
อยู่ใต้หัวนอนผมเลย
อยู่ใต้หัวนอนชานนท์
ครับ
อืม
เสียงดังเนี้ยอยู่ใต้หัวนอนผมเลย
ครับ เออ
ผมก็เอ๊ะเสียงอะไรคือตอนนั้นผมก็เริ่มกลัวอยู่นะ
อืม
เริ่มกลัวแต่ จะหยิบผ้าห่มมาคลุมโปงผมก็ยังไม่กล้า ทีนี้ หลังจากเสียงคางจบ
อืม
มีเสียงฝีเท้าวิ่งรอบบ้านเลย
อืมอืมครับ
วิ่งรอบ แล้วเสียงกระดิ่งเนี่ยดังกิ้งกิ้งเสียง
อืม
กรุบกรุบกรุบเหมือน
เออเออ
พูดง่ายเอาเหมือนควายวิ่งอ่ะพี่ป๋อง
ครับอืม
วิ่งรอบบ้าน 3 รอบครับ
เออ เออเออเออ
พอ3 รอบเสร็จ วิ่ง3 รอบเสร็จผมฟังเลยว่า3 รอบแน่นอน
อืม
แล้วก็มาหยุดอยู่ตรงที่นอนผมเหมือนเดิม
ครับ
ตรงหัวนอนผมอ่ะ
อืม
แล้วก็ค้างเหมือนเดิม
เออ
อย่างเงี้ยครับ3 ครั้ง ครั้งหนึ่งเนี่ย3 ครั้ง ผมก็ไม่รู้ทำไงก็ยังไม่กล้าหยิบผ้าห่มมาคลุมโปง พอครั้งเสร็จ ได้ยินเสียงเนี่ยครับฝีเท้าวิ่งลงไปอีกฝั่งหนึ่ง
อืม เออเออ
เหมือนกับว่าสมมติว่าขึ้นมาจากทิศตะวันออกเนี่ยครับแล้วก็ลงไปทางทิศตะวันตกเสียงฝีเท้าดังกึบกึบกึบแล้วก็เสียงกระดิ่งครับดังกิ้งกิ้งกิ้งลงไป
อืม ครับ อืม ครับ อืม
นานเหมือนกันครับประมาณ 2-3 นาทีเสียงเงียบ
อืม
เสียงถึงเงียบครับ
ครับ
เสียงถึงเงียบแล้วก็ผมก็เอาผ้าห่มมาคลุมโปง
อืม
สวดมนต์แล้วก็นอน
ครับ
หลับปกติครับ
อืม
ตื่นเช้ามาประมาณ6 โมงก็ตื่นกันแล้วล่ะครับ อาจารย์ที่เป็นพระธรรมวิทยากรกับอาจารย์ที่พาพวกผมไปทัศนศึกษานะครับท่านก็มาหาแต่เช้าเลย
ครับ อืม
พอท่านเดินขึ้นบ้านมาพระท่านถามเลยว่าเป็นไงนักศึกษาเมื่อคืนนอนหลับฝันดีไหม
เออ เออเออ
ท่านทักเลยนะ
ครับ
ผมก็เลยบอกว่า พระอาจารย์ก็ หลับเนี่ยหลับอยู่ครับแต่มันมีได้ยินเสียงอะไรแปลกๆ
อืม เออเออ
แล้วก็ผมก็เล่าให้เหตุการณ์ท่านฟัง
ครับ
ท่านบอกว่าอ้าวแล้วทำไมไม่ลองไปดูข้างล่างมั้งล่ะ
เออ
ผมก็เลยลงมาดูข้างล่างเลยพี่ป๋อง
ครับ
ผมถามเพื่อนผมว่าเพื่อนผมที่นอนติดผมเขาได้ยินเสียงไหมเขาบอกเขาได้ยินเหมือนกันเขาก็ไม่กล้าลุกไม่กล้านั่นเหมือนกัน
อืม อ๋อ ครับ อืม
ผมก็เลยชวนเขาลงมาดู
ครับ
ข้างล่าง
เออ
รอบบ้าน รอยควายพี่ป๋องง่าย
อ่า
เต็มเลยครับ
รอยเดี๋ยวนะรอยเท้าของควายเหรอ
ครับเต็มเลยครับ
อ่า ครับ
แล้วมันไม่ใช่รอยเดียวพี่ป๋อง
อืม
มันไม่ใช่เหมือนควายตัวเดียว
ครับ
เพราะว่ามันวิ่งเต็มเลยอะ
เหมือนควายมา
ทั้งนั้นที่มันวิ่งแค่3 รอบ
เหมือนควายมากันเป็นฝูง
ใช่ครับ
อืมครับ
เพราะว่า ฝนมันตกใช่ไหมครับรอยมันจะชัดเจนมาก
อืม ครับ
แล้วทีนี้ ความเล็กความใหญ่ของแต่ละรอยมันไม่เท่ากันนะ
อืมอืมอืมครับ
แต่มันเต็มเลย
อืม
เต็มรอบบ้านเลยครับ
ครับ
ทีนี้ผมก็เลย จะไปดูทางที่มันขึ้นมา
อืม
มันไม่มีทางขึ้น
หืม เดี๋ยวนะ มีรอยเท้าควายเป็นฝูงแต่ไม่มีทางขึ้น
ครับ ครับ ไม่มีคือถ้ามันขึ้นมาได้มันต้องใช้ความพยายามในการตะกุยหน้าผาขึ้นมามากเลย
ครับ เหรอ เฮ้ยอันนี้ขนลุก ซึ่งไม่มี
แล้วผมก็เลยไปดูอีกทางที่ลง
เหรอ เออ
เหมือนกันเลยผมไม่มีทางลง
ครับ ไม่มีทางขึ้นไม่มีทางลงแต่ตรงบริเวณที่เราพักมีรอยเท้าของควายเป็นฝูง
ครับ ครับ
เฮ้ยจริงอ่ะ
คือทางมันแค่ทางคนเดินน่ะพี่ป๋อง
ครับ เออเออเออ
คือทางคนเดินเล็กๆครับแต่ถ้าสัตว์อย่างนั้นจะลงไปนะกิ้งอย่างเดียว
ครับ
ต้องตกหน้าผาอย่างเดียวต้องกิ้ง
เฮ้ย
ลงอย่างเดียว
แล้วคืออะไรอ่ะ
ตอนนี้ ผมก็เลยขึ้นมาเล่าให้อาจารย์ฟัง
ครับ เออเออ
อาจารย์บอกว่าอ๋อไม่มีอะไรมากหรอก
ครับ
เพียงแค่ว่าบ้านหลังเนี้ย พระธรรมวิทยากรรูปก่อนท่านมรณภาพ
อืม ครับ
อยู่บ้านหลังนี้
อืม
โดยสภาพศพของท่านก็คือลิ้นจุกปาก
หืม
คอเขียวช้ำ
อุ้ย
ท่านพูดง่ายว่าเหมือนคนถูกบีบคอตาย
เฮ้ยจริงอ่ะ
ครับ
เฮ้ย
แล้วคืออย่างพระที่ท่านไปอยู่เนี่ย
ครับ
ก็ไม่มีการชันสูตรไม่มีการอะไรอยู่แล้วพี่ป๋อง แต่ไม่มีการทำร้ายไม่มีการอะไรเลยนะครับ
เออ เดี๋ยวนะแต่ว่าการเสียของท่านน่ะมันผิดปกตินะ
ไม่มีการทำร้าย ใช่ครับใช่
เอาแล้วยังไงอ่ะคือเขาสันนิษฐานว่าอะไรอ่ะว่าท่านเสียชีวิตด้วยสาเหตุอะไรอ่ะ
คือผมก็ไม่ได้ถามต่อว่า
ครับอืม
ท่านคือทางตำรวจที่ทางอะไรท่านเขา
ครับ
สันนิษฐานเขาลงความเห็นว่ายังไง
เออ
แต่คือท่านนอนมรณภาพนะพี่ป๋องไม่มีการต่อสู้ไม่มีอะไรเลย
ครับ
แต่
เออ
คอนี่เขียวช้ำแล้วก็ลิ้นจุกปาก
คอเขียว อืม
ลิ้นจุกปากเลย
ครับ
ทีนี้พระธรรมวิกรรูปปัจจุบันเนี่ยคือท่านเป็นคนหมู่บ้านนี้
อืม ครับ
ท่านเป็นลูกหลานของชาวบ้านเนี่ย
อืม
คือหมู่บ้านเนี้ยล้างจากพระธรรมวิกรมา2-3 ปี
ครับ
คือหลังจากที่ลูกก่อนท่านมรณภาพก็มีใครกล้ามาเลย
อืม
แต่ท่านเป็นลูกหลานของหมู่บ้านเนี่ยท่านก็เลยอาสาที่จะมาแต่ท่านไม่ขออยู่บ้านหลังนี้
ครับ อ๋อเหรอ อ่า
เอาท่านบอกว่าเอาไว้รับแขกอย่างเดียว
ครับ ท่านก็เลยมาอยู่ตรงอาสมนี้
ครับ
อืมครับ
ครับ ทีนี้ ก็ พอ ทำธุระกินข้าวเช้าเสร็จ
อืม
พวกผมก็เลยไปสำรวจหมู่บ้าน
ครับ
กลับมาใช่ไหมพี่ป๋อง
อืม
หมู่บ้านนี้ไม่มีควายสักตัว
เดี๋ยวนะ หลังจากไปสำรวจแล้ว กลับมาดูในหมู่บ้านนี้หมู่บ้านของชาวเขาที่ว่านี้นะ
ครับ ครับ ครับ
ไม่มีใครเลี้ยงควายสักตัวเดียว
ไม่มีเลย
แต่รอยเท้าของควายเป็นฝูงเห็นเต็มบ้านไปหมดเลยในคืนนั้น
ครับ ครับ
เหรอ
เพราะว่าผมถามเด็กที่เป็นไกด์ด้วยว่า
ครับ อืม ครับ
หมู่บ้านเนี้ยมีควายไหมเขาบอก
เออ
ไม่มีใครเลี้ยง
เหรอ
เพราะว่าเขาใช้รถไถกัน
เฮ้ยแล้วรอยเท้ามาได้ยังไงอ่ะ
นี่แหละครับเรื่องราวก็มีประมาณนี้เลยพี่ผม
เดี๋ยวนะชานนท์ คือเหมือนไม่มีอะไรด้วยว่าฟังนะผมฟังแล้วผมขนลุกจริงๆคือผมมาดันอินเหตุผลก็คือสิ่งที่ชานนท์เล่าว่าฟังผมมานึกไปถึงวันที่ผมมาเป็นเด็กผมเรียนที่รามว่าฟังแล้วมันจะมีเขาเรียกว่าออกค่ายอาสาชานนท์ว่าฟังครับตอนสมัยที่เราเข้าปีหนึ่งปีสองอ่ะเราก็สนุกนึกออกป่ะก่อนที่เราจะออกมาทำงานอ่ะผมก็ชอบไปออกค่ายอาสากับซุ้มนั้นซุ้มนี้อะไรแบบนี้ครับผมมานึกถึงบรรยากาศสมัยก่อนที่เราไปต่างจังหวัดอ่ะแล้วก็ส่วนมากก็จะไปพักตามโรงเรียนบ้างตามวัดบ้างอะไรแบบเนี้ยหรือบางทีก็จะเป็นตัวอาคารหรือว่าตัวโรง
ครับ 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 ครับ
โรงเรือนนะผมเรียกว่าโรงเรือนแล้วกันนะชานนท์ว่าฟังการไปนอนมันเป็นอย่างที่ชานนท์เล่าจริงๆว่าฟังครับคือบางที่อ่ะเขาเป็นเรือนก็จริงนะแต่ไม่ได้มีการแบ่งเป็นห้องนะฮะ
ครับ ครับ
บางทีอ่ะเป็นเรือนยกพื้นสูงว่าฟังครับข้างล่างเนี่ย โล่งๆเนาะข้างบนก็จะเป็นพื้นฮะไม่ได้มีกั้นเป็นห้องๆนะครับแต่อาจจะมีบางที่ที่เคยไปอาจจะมีไม้อัดกั้นเขาเรียกว่ากั้นไว้สักฉากหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเวลานอนเนี่ยก็จะนอนกันแบบเนี้ยนอนเป็นลูกระนาดเลยว่าฟังเหมือนกันเลยนอนเป็นลูกระนาดแล้วผมก็เป็นคนเหมือนชานนท์คือผมไม่ชอบนอนกลาง คือผมก็ไม่ชอบนอนผมไม่ใช่เหมือนชานนท์ผมไม่ชอบนอนริมผมไม่ชอบนอนกลางผมรู้สึกว่าการไปแบบเนี้ยผมกลัวผีฉะนั้นเนี่ยพี่เองเนี่ยพี่จะไม่ยอมนอนริมเด็ดขาดไม่ว่าจะเป็นริมซ้ายหรือริมขวาชอบนอนกลางคือผมนึกถึงภาพบรรยากาศตรงนั้นได้ไงว่าเหมือนเราตอนไปออกค่ายอาสาเลยอ่ะคือ
ครับ ครับ
เวลาตกดึกหลังจากดื่มกินเสร็จนะขึ้นมานอนนะโทษนะกูต้องนอนกลางกูไม่ยอมนอนริมเด็ดขาด
ครับ
ก็เลยนึกถึงภาพได้วันนั้นชัดเจนมากตอนที่ชานนท์เล่าเรื่องนี้ไงครับคราวนี้ชานนท์พี่ป๋องถามหน่อยนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในความรู้สึกพี่และเป็นคำถามนะทั้งหมด 15คนที่มาพักที่เรือหลังนี้ครับ5คนนอนในห้องอีก10คนเนี่ยนอนไปลูกระนาดเลยและในคืนนั้นเนี่ยที่ชานนท์เล่าพี่ป๋องฟังว่าได้ยินทั้งเสียง
ครับ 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 ครับ
กรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งอะนะเสียงกระดิ่งอะ
ครับ
นะครับแล้วก็เสียงฝีเท้าแล้วก็เสียงครางที่ว่าเนี่ยคนอื่นนอกจากเรานะเมื่อกี้ชานนท์บอกแล้วว่านอกจากเราก็มีคนอื่นได้ยินคำว่าคนอื่นได้ยินเนี่ยได้ยินกันครบทั้ง15คนไหมครับ
ครับ ครับ ไม่ครับไม่ครบ15คนครับ
อืม ครับเออ
ทั้งที่บ้านหลังไม่ใหญ่นะหลวงพี่ป๋องก็เข้าใจไหมบ้านบนดอยเขาบ้านหลังไม่ใหญ่นะ
ครับ เออ ครับ ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่เออ อ่าฮะ15คนได้ยินไม่ครบถูกไหม
ครับแต่เพื่อนที่นอนติดผมอ่ะ ถัดจากผมไปอ่ะ
อ่า
ได้ยินเขาได้ยินเหมือนกัน
ครับ อ่าถัดจากเราไปได้ยินนะเลยจากเราไปล่ะคนที่อยู่ตรงกลางคนที่อยู่ฝั่งนู้นได้ยินไหม
ไม่ได้ยินครับ
เหรอ แล้วคนที่นอนอยู่ในห้องอ่ะ5คน
ไม่ได้ยินครับ
แสดงว่าที่ได้ยินมีชานนท์แล้วก็คนที่ถัดจากชานนท์ไป 2-3 คนถูกไหมฮะ
ครับ
แล้วได้ยินเหมือนกันไหมคือเสียงกระดิ่งเสียงฝีเท้าเสียงคราง
เขาได้ยินเสียงกระดิ่งกับเสียงฝีเท้าอ่ะ
อ๋อเขาจะได้ยินแค่เสียงกระดิ่งกับเสียงฝีเท้า
ครับ
ส่วนชานนท์
พี่ป๋องเดี๋ยว ผมเล่าข้ามไปนิดนึง
ข้ามตรงไหน
หลังจากที่ วิ่งรอบ
ครับ
เนี่ย บ้านแล้วเนี่ย
อืม
ตอนที่เขามาหยุดอยู่ตรงหัวนอนผมอ่ะ
ครับ
เหมือนมีใครอ่ะมาเคาะ
อืม
เอาค้อนมาเคาะ
อืม
แผ่นไม้สักแผ่นอ่ะดังป๊อก
ครับ
ป๊อก ป๊อกอยู่เงี้ย
อืมอืมอืม
อยู่ตรงใต้ผมนอนเลยนะตรงใต้หัวผมเลยเอาง่าย
ครับ เออ
แล้วผมลงไปดูตอนเช้าพี่ป๋อง
ครับ
มันมีไม้แผ่นหนึ่ง
อืม
เขาผูกเชือกแขวนไว้
อืม ครับ
เนี่ย
อืมอ่าฮะ
แล้วไม้แผ่นนั้นมันมาอยู่ตรงหัวนอนผมเลย
ครับ
ตรงศีรษะผมเลยอะ
แสดงว่าถ้าวันนั้นชานนท์ไม่ได้นอนตำแหน่งนี้ชานนท์อาจจะไม่ได้เจอไม่ได้ยินก็ได้
ก็ได้ก็น่าจะเป็นไปได้ครับ
ใครที่มานอนตำแหน่งของชานนท์ในคืนวันนั้นอาจจะเจอแบบชานนท์ก็ได้
ครับ
เออแต่ขณะที่คนอื่นได้ยินแค่เสียงกระดิ่งแล้วก็เสียงฝีเท้าแต่ขณะที่ชานนท์เจอครบทุกอย่าง
ครับ ครับ ทุกอย่างเลยครับ
ทั้งกระดิ่งทั้งเสียงฝีเท้าแล้วก็ทั้งเสียงคราง
ครับ ครับ
เจอครบหมดเลยคราวนี้เนี่ยก็เลยสงสัยอะชานนท์พอมีคำตอบให้พี่ไหมฮะว่า
ครับ
สิ่งนั้นคืออะไรอะฝูงควายที่ไม่มีอยู่จริงอะคืออะไรอะ
คือแค่เสียงคางเนี่ยมันยังไม่ชัดว่าเป็นควายเลยนะพี่ป๋องพูดเสียงเหมือนคนอ่ะ
ครับ เออ
เสียงคางหนึ่งอืม อืม
เออ
อืมแบบนี้ครับ
ครับเออ แล้วมันมีคำตอบคือพระอาจารย์มีคำตอบให้เราไหมว่าตกลงสิ่งนั้นน่ะที่เรานอนแล้วเจอแล้วได้ยินน่ะที่เป็นเหมือนกระดิ่งเสียงครางเสียงฝีเท้าแล้วมาดูเห็นเป็นรอยเท้าควายอ่ะที่ไม่ได้มาแค่ตัวเดียวแต่มาเป็นฝูงอ่ะคืออะไรพระอาจารย์บอกป่ะ
เสียง พระอาจารย์ท่านก็ไม่ได้บอกครับท่านเพียงแค่ว่าก็ไม่มีอะไรมากเพียงแค่ว่าบ้านหลังเนี้ย
ครับ อืมอืม ครับ
เคยมีพระถูกบีบคอตายท่านแค่พูดแค่นี้
คือท่านพูดแค่นั้นเลยว่าเคยมีพระอยู่ที่นี่แล้วก็เหมือนกับ
ครับ ครับ
ลักษณะคือลิ้นจุกปากแล้วก็บริเวณคอเขียวเหมือนโดนบีบคอแต่ท่านก็ไม่ได้บอกถึงที่มาว่าเสียด้วยสาเหตุอะไรแล้วก็ฝูงควายที่ไม่มีจริงเนี่ย
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ ไม่ได้บอกครับ
มีอะไรหรือมาจากไหนท่านก็ไม่ได้พูด
ไม่ได้พูดครับ
ซึ่งจากสิ่งที่ พระรูปก่อนที่ท่านมรณภาพอ่ะกับเสียงที่เป็นเสียงเหมือนเสียงฝีเท้าเสียงกระดิ่งเสียงพระก็ดูไม่ได้ลิงก์กันนะชานนท์เนอะ
ครับไม่ได้ยินกันเลยครับ
เออก็ไม่ได้ลิงก์กันนะก็ดูไม่ได้มีสัมพันธภาพด้วยกันนะเหมือนคนละเรื่องด้วยซ้ำนะ
ครับ
เออแต่ท่านก็ไม่ได้อธิบายอะไร
ครับ
เออ เออแต่ว่าไม่ได้มีใครเจอพระรูปนั้นที่เสียไปที่บ้านหลังนี้ถูกไหม
ไม่มีใครเจอครับ
แต่เสียงครางไม่แน่
ครับ
เออเอาละโหนี่คือทิ้งปริศนาไว้เต็มไปหมดเลยนะคุณผู้ฟังกับเรื่องของชานนท์บ้านกะเหรี่ยงนะ
นี่แหละพี่ป๋องที่ผมยังไม่ลืมเรื่องนี้เพราะว่าผมก็ยังสงสัยอยู่
ใช่ เออคือมันมีความสงสัยเยอะไงว่าสิ่งที่เจอในคืนนั้นคืออะไรเสียงกระดิ่งมาจากไหนรอยเท้าที่เป็นรอยเท้าของควายมาจากไหนแล้วก็เสียงครางมาจากไหนแล้วเมื่อไปดูปรากฏว่าทางขึ้นก็ไม่มีทางขึ้นถ้างั้นเนี่ยฝูงวัวควายไม่สามารถขึ้นมาได้ครับทางลงก็ไม่มีนะครับและ
ครับ ครับ ครับ
รอยเท้าของควายจำนวนมากมันมาจากไหนอะ เออแปลกฮะเออนะการเสียชีวิตของพระรูปก่อนที่มรณภาพที่เรือหลังนี้ก็ไม่รู้สาเหตุด้วยซ้ำว่าท่านเสียหรือว่าท่านมรณภาพด้วยอะไรถูกไหม
ครับ
เออเออ หลังจากนั้นฮะชานนท์หลังจากนั้นเราแค่นอนแค่ค้างคืนเดียวถูกไหมครับ
คืนเดียวครับคืนเดียว
แล้วพอกลับมาจากสำรวจแล้วพอถามชาวบ้านชาวบ้านก็บอกว่าที่นี่ไม่ได้มีใครเลี้ยงควายเลย
ไม่มีครับ
โอ้โห
เพราะว่าพวกผมก็ไปสำรวจ
ครับ ครับ
ด้วยตาแล้วก็ถามเด็กเด็กที่เป็นไกด์นะครับ
เออเออ ครับ เออ
ก็บอกว่าไม่มีตอนนี้ไม่มีแล้ว
เออ เออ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 นะครับแล้วเดินทางกลับในวันนั้นเลยไหมครับ
ครับเดินก็ช่วงบ่ายๆก็เดินทางกลับ
ครับ ก็เดินทางกลับเนอะนะครับการเดินทางไม่ต้องพูดถึงเลยว่าฟังผมเคยไปฮะผมเคยขึ้นไปบนเขาบนดอยแบบเนี้ยขึ้นไปบนเขาเรียกว่าหมู่บ้านกะเหรี่ยงอะไรแบบเนี้ยการเดินทางโอ้โหทุลักทุเลมากว่าฟังผมนึกภาพออกเลยรถตู้ขึ้นไม่ได้นุกว่าฟังนะต้องเปลี่ยนเป็นรถกระบะนะครับและทางขึ้นเขาว่าฟังเรานึกภาพดูก็แล้วกันมันไม่ได้ราบเรียบนะฮะมันขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงเลยแบบเนี้ยนะครับผมยังจำบรรยากาศที่ตอนนั้นไปถ่ายรายการว่าฟังนะฮะแต่ผมจำไม่ได้ว่าจังหวัดไหนแต่ไปทางภาคเหนือนี่แหละนะครับเขาก็ให้เราขึ้นรถกระบะไปชานนท์ก็ฟังครับแล้วรถกระบะเนี่ยมีการเอาไม้นะชานนท์ก็ฟังเอาไม้มาพาดฮะเอาไม้มาพาดเป็นที่นั่งอ่ะแล้วเราก็นั่งบนไม้ที่พาดอยู่ท้ายกระบะอะครับนะครับแล้วเขาก็พาเราขึ้นน่ะแล้วทางมันอย่างที่บอกว่าทางมันไม่ได้เรียบนะทางมันจะเป็นแบบพวกแบบเป็นหินเป็นปูนอะไรแบบเนี้ยครับแล้วขึ้นไปก็กึกกัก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 ตัวก็เขย่าอยู่โอ้โห
ครับ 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 ครับ
ผมนึกออกเลยอะทางไปบนเขาไปบนดอยมันจะเป็นแบบนี้เลยว่าฟังตามที่ชานนท์เล่าเลยครับแต่ตอนลงมาก็ทุกอย่างก็โอเคนะ
ครับ ครับทุกอย่างก็ปกติครับ
เออ ครับเออเอาโอ้สนุกมากชานนท์มีคนฟังท่านหนึ่งส่งมาบอกจากคุณไซมิงช่วยเสาะฮะบอกความหมายผมตีความนะข้อความนี้น่าจะหมายถึงพระรูปนั้นที่มรณภาพว่าโดนทำของใส่แน่
ครับ อืม
ๆเออ อันนี้น่าสนใจหรือสิ่งที่เจอในวันนั้นหรือจะเรียกว่าเป็นควายธนูเหรอ
เพราะว่า
เออ
ก็
ชานนท์
ครับก็ คือพี่ป๋องเองนี่คือ ผม ตามที่ผมสอบถามพระอาจารย์นะครับ
ครับอืม
ว่า ก่อนที่จะมีพระไปอยู่แต่ละหมู่บ้านเนี่ย
ครับ อืม
คือเขาจะเปลี่ยนจากนับถือผีบรรพบุรุษ
ครับอืมครับ
ก่อน แล้วเขาถึงจะ มารับ พุทธศาสนาถึงจะพระถึงจะเข้าไปอยู่นะครับ
อืม ครับ
นี่แหละ
อ๋อก็เป็น
ตามที่ผมสอบถามข้อมูล
ไปได้เนอะคือคนพวกนั้นเขาอาจจะไม่ได้นับถือพระแต่นับถือผีเนอะ มันก็อาจจะเป็นไปได้เรื่องพวกคุณไสยไสยศาสตร์อะไรแบบนี้นะครับก็เป็นไปได้
ใช่ครับ เพราะ <coughs> บ้านที่ไปอยู่นะพี่ป๋องไม่ใช่บ้านสร้างใหม่แล้วก็คือบ้านชาวบ้านนั่นแหละ
ครับ อืม ครับ เออ ไม่แน่ไม่แน่
ก็ไม่แน่ว่าคนเจ้าของบ้านเขาเสียชีวิตหรืออะไรนะครับผมก็ไม่ได้ศึกษาเล่าเรื่องเขาเรื่องราว
เออ ครับ อืม นะ ก็ทิ้งไว้เป็นปริศนาต่อไปก็แล้วกันเอานะฮะอย่างน้อยเราลงมาอย่างปลอดภัยก็โอเคละนะครับแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ20กว่าปีที่แล้วครับคำถามสุดท้ายฮะคิดว่าพระรูปนี้ยังคงอยู่ที่หมู่บ้านนี้ไหมครับ
ครับ ครับ ผมว่า น่าจะยังอยู่นะครับ
น่าจะเพราะท่านเป็น
ถ้าท่านมรณภาพในลักษณะเนี่ย
เหรอเพราะว่าท่านก็เป็นคนที่นั่นใช่ไหม
ครับ
นะครับอ่ะขอบคุณมากชานนท์ดอนผีบินแล้วถ้ามีประสบการณ์อื่นอีกนะโทรศัพท์มาเล่าผู้พี่ฟังอีกนะครับสนุกดี
ครับผม ครับครับ ได้ครับพี่สองครับ
นะขอบพระคุณมากขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับครับ